สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ 8 กันยายนนะครับ 2563 รอบเช้านะครับ วันนี้ผมมีมาข่าวเดียวนะครับ ล่าสุดเนี่ยสื่อจากมาก้าของสเปนนะครับ ได้ตีข่าวนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหวนล่าแกเรตเบลอีกรอบครับพญาวานอนของเรานะครับ ล่าสุดเนี่ยทางแกเรตเบลอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็ มีปัญหากับซีเนดีนซีดานมาตลอดเลยนะครับ แล้วซีเนดีนซีดานเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานแกเรตเบลนะครับแม้กระทั่งรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ล่าสุด ทางเรอัลมาดริดเนี่ยได้ บอกมาแล้วครับว่าจะขายแกเรตเบลในราคาค่าตัวอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์ครับ พร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยนะครับ ของแกเรตเบลเนี่ย1ใน 2 ครับ ถ้าหากย้ายไปเล่นกับทีมไหนก็แล้วแต่ครับเรอัลมาดริดเนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อย1ใน 2 ครับ ซึ่งล่าสุดแมนยูรู้ข่าวนี้ครับ ทางมาก้าได้แฉเลยครับว่าแมนยูหวนล่าแกเรตเบลครับ หากพลาดตัวจาดอนซานโชครับ ซึ่งแกเรตเบลเนี่ยมีค่าตัวที่ถูกกว่าจาดอนซานโชเยอะเลยครับ ถึงแม้ว่าเขาจะอายุถึง 31 ปีแล้วครับ แต่แมนยูสามารถใช้งานได้เขาถึง 1-2 ปีครับ ใน ถ้าสมมุติในการเราจะรอ เซ็นจาดอนซานโชในฤดูกาลหน้าหรืออะไรนะครับ ผมว่าดีลนี้เป็นดีลที่ดีครับ จ่ายค่าตัวสุดถูก ค่าเหนื่อยก็ถูกนะครับเพราะเรอัลมาดริดจ่ายให้ครึ่งหนึ่งครับ โอเคครับ ถ้ายังไงอีก 3-4 วันเรามารอฟังข่าวของจาดอนซานโชครับ ที่ผมบอกว่าจะมีข่าวดีครับ โอเค ถ้าสมมุติเราได้เกเรตเบลผมว่าปึ๊กครับแกเรตเบลนี่ก็แจ่มครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ